ข้าวปั้นนำโชค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ กลางหุบเขา มีชายชราใจดีคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับภรรยาในกระท่อมเล็กๆ ริมป่า ทุกเช้า ชายชราจะลงไปตัดฟืน ส่วนภรรยาจะเตรียมข้าวปั้นใส่กล่อง ให้เขาไว้กินตอนกลางวัน ชายชราไม่ได้ร่ำรวย แต่พอใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาใจดีต่อคนและสัตว์และต้นไม้ วันหนึ่งขณะที่เขานั่งพักกินข้าวใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้าวปั้นลูกหนึ่งในกล่องของเขาก็กลิ้งหล่นจากมือไป เอ๊ะ เดี๋ยวสิเจ้าข้าวปั้น ชายชราอุทานข้าวปั้นกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วกลิ้งลงไปในรูใต้ต้นไม้ใหญ่ ขณะที่เขาก้มดูใต้รูนั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงร้องเพลงเล็กๆ ชายชราประหลาดใจโน้มตัวลงไปดูใกล้ๆ ได้ยินเสียงจิ๋วๆที่น่ารักดังขึ้นอีกครั้ง กลุ่มหนูจิ๋วนับสิบโผล่ออกมา ยกข้าวปั้นขึ้นด้วยความดีใจ จู่ๆดินใต้เท้าเขาก็เปิดออก ชายชรากลิ้งหล่นลงไปในโพรงลึก แต่ทว่าแทนที่จะเจ็บ เขากลับตกลงไปในหมู่บ้านหนูใต้ดิน ที่เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ บ้านของหนูทั้งเล็กและหลังน้อย มีเสียงดนตรีเบาๆ เจ้าหนูหลายตัว ตอบรับเขาอย่างอบอุ่น ขอบคุณมากที่ให้ข้าวปั้นพวกเรามา เชิญมากินข้าวฉลองกันกับพวกเราเถิด ชายชรารู้สึกอัศจรรย์ใจ หนูเหล่านั้นนำขนมหวาน ข้าวอุ่นๆ ชาเขียวมาให้ และเสียงขลุ่ยเสียงกลองเล็กๆก็ดังรอดออกมา ก่อนกับ หนูหัวหน้ามอบกล่องไม้ไผ่เล็กๆให้ชายชรา นี่คือของขวัญของความดีงาม อย่าเปิดมันจนกว่าจะถึงบ้านนะ และเมื่อชายชรากลับถึงบ้านด้วยรอยยิ้ม ภรรยาก็เปิดกล่องไม้ไผ่และพบว่าในนั้นเต็มไปด้วยทองคำ เหรียญทอง กระดิ่งทอง และหยกเขียว ทั้งสองดีใจมาก แต่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเหมือนเดิม พวกเขาแจกจ่ายทองบางส่วนให้กับเพื่อนบ้านที่ยากไร้ มีชายชราเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่ง เขาเป็นชายแก่ขี้บ่นและโลภมาก เมื่อได้ยินเรื่องของกล่องทองก็ตาโต รีบเตรียมข้าวปั้นแล้วแกล้งทำตกลงรูใต้ต้นไม้ หวังจะได้สมบัติเหมือนกัน เขาทำทุกอย่างตามที่ชายชราบอก แต่เมื่อไปถึงหมู่บ้านหนู เขาเร่งเร้าขอของขวัญทันที ไม่ได้กินไม่ได้เต้นไม่ได้พูดดีๆ หัวหน้าหนูมองหน้ากัน แล้วก็มอบกล่องให้ แล้วก็เตือนว่า อย่าเปิดระหว่างทางเด็ดขาด ชายแก่ไม่ฟัง รีบเปิดกล่องทันทีหลังพ้นออกจากรูแล้ว ทันใดนั้นเสียงดังก็ดังขึ้น ควันดำพุ่งโพยออกมาพร้อมกับงูแมลง และฝุ่นพิษตลบอบอวน เขากรีดร้องและหนีไปจากหมู่บ้าน ไม่กล้าเข้าใกล้โพรงต้นไม้อีกเลย